ตรงไหนดีว่าบรรยากาศไหนดีว่า สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ธารารินรีสอร์ทแถวแถว แถวแถวพิปูนนะ มันเป็นเขื่อนกระทูนเนี่ย บรรยากาศดีมากทุกคน เขื่อนกระทูนนะทุกคนนะ ผมเอา
จ่ายเย็น
กี่แก้วเลย
โกโก้บันนึง
จ่ายเย็นนึง
ชาเย็นนึง
ผมเอ็ดเย็น
เอ็ดเย็นนึง
นะเอ็ดเย็น
Black coffee
Black coffee ชามะนาวอีกหนึ่ง
ชามะนาวนึงอเมริกาโน่เย็นนึง
Black coffee โอเค
ค่ะ
อันนี้อันเดียวกันแหละ ตู้หนังนะหนังตรงนู้นร้อนแต่วะ แบบนัวเนี่ยนัวไม่ร้อน
ไปจะดูไหม
เออ
ไป
วิวดีทุกคนดูดิวิวเขื่อนสันเขื่อนสันเขื่อน
ที่นี่กาโตกันลุก
นี่สันเขื่อนทุกคน วิวทะเลสวยมากเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่วิวทะเล วิวเขื่อน วิวเขื่อนวิวเขื่อน
ไป
ลงล่างไหมคุณ บิมนู้นเหรอ
ลงล่างอีกแกขึ้นเลยขึ้นไม่ไหว
เออไปริมนู้นก็ได้
ไม่ปีนี้
เอาเจอมานี่ มากับทีมงานทุกคน โอ้วิวดีว่ะ เออวิวดีวิวดี
ตรงนี้หยดเด้งมา
เออย้อนตองปันนีอันนั้นคุณใต้ตองปันนี
ปังเลยนะ
โอ้ เออไม้ดีว่ะ
เที่ยวมาแต่ว่าไม่ฟังมันนะ
ไม่ฟังไม่เขาต่ำไว้เราหนังเลย
นี่อยู่แบบนี้มันได้อยู่กัน
เออนี่เฮ้
เที่ยว
เฮ้
เที่ยวฝั่งบ้านนี่จะเลยวิวกันตรงนี้
เฮ้ สวยทุกคนสวยวิวดีมากเลยนี่
วิวกันขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ในการล้างไอ้ดีนะหมอยน็อก
นี่น่าจะเป็นเขาหลวงใช่ไหม แต่ก็ไม่เดี๋ยวนะ ก็ไม่อยู่บ้างล่างเราใช่ไหม
เออ
โอ้วิวดีมากเลยทุกคน
ข้างหลังเป็นห้องพักกันนะ
เออนี่จะมาถึงแต่คืนกันแล้วไปเลย
โอ้ย
ฮะ อันเราปักไหลคืนกันแล้วไปนะ
ชวนมาเลยขึ้น
เอาเนี่ยหรือมู่
พี่น้องบอก เก่าแก่
โอ้อะไรก็บอกอยู่
ไม่ห้องพักตรงไหน
ห้องพักลูกไงลูก
ตั้งนานเป็น
วิวดีมากเลย
มาเนี่ยก็
วิวภูเขาหลวงนะ เขื่อนกระทูนนะ
เออไปลังโก้
เนี่ยได้ห้อง
ตายโป้
ไม่ได้บอกมันจะ
ลอง
ลอก
จะต้องมาตรงตีจากบ้าน
ด้วยวิ่ง
ตีก็
รู้แล้วไอ้เยาวจักเก็บนานแล้วด้วยเพิ่งเลย ไปใจเย็น ไป
นู่นน้องก็มาแล้ว
ที่เขียวมา
น้องก็มาแล้ว
ไปได้ไปตามไปตัว
ลำกันเลย
นั่นเลย
ตกใจอ่ะเห็นแหละตกใจอ่ะไปแล้วไป เดี๋ยวกูใต้คลิปวิดีโอไว้เรียบร้อยเลย กูต้องไปให้ไหนว่าเลย มาแล้วมาแล้ว
อันนี้ เอ็ด ว่านปกติครับ
ครับผม
เจ็ดว่านปกติ
อันนี้ว่านบ่อย เอ๊ะ อันนี้เอ็ดเหรอ อันนี้ก็ เออ
นี่ถ่ายแล้วอยู่
เพื่อได้ไปใกล้ใกล้ใกล้ปลาดุกไปดิ
เดี๋ยวถึงมาจะเดี๋ยวป่าเดี๋ยววันไหน
เปิดงาน
นี่ มี
เป็นร่างไปไหนมั้ง
ด้วยเหรอ
นี่พลาดเหมือนจริงอ่ะ นี่นี่ควักอะไรนี่
ฮะ เดี๋ยวไก่เปล่าครับไก่ต้มเน่า
เขื่อนกระทู้มีประวัติศาสตร์
เออกันไหน
ไก่เปล่าไก่ต้มเน่ากับนั่นนะเมื่อก่อน
เออ
นัวก็เหม็นคุยกับต้มเน่าบอกว่า ลูกกามา
ส้มเน่าต้องทำให้ออกตอนช่วงไม่ซะ ลูก10 20 บาท
ไปพูดนานไปพูดนานเดียว
ผมเล่นคุย
ก็ได้เวลากลับทุกคนไปทำกิจธุระต่อนะ
ไอ้นี่มึงไม่รู้มีรูป ข้างบนไม่มีหรอ
ไปยึดอยู่เหมือนกันหน่อยเนี่ยก็
มีแต่ข้างล่าง
เดี๋ยวหวาน
พวกนี้ นี่จะกำดับ
คงเครียดมาทำประโยชน์
เดี๋ยวมันนี่ตั้งมันเนี่ยนะ
นี่โตมา
ไป
ไปพี่ไป
นี่เพื่อนผมนะทุกคนนะ นี่คุณ วิวดีมากเลย โอเคผมกลับก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยว ผมคนนครเองผมก็ยังไม่เคยมาเลยนะ
แล้วอยู่นี่ป่ะเดี๋ยวผมไปรับ
เขื่อนกระทูน นี่อำเภอได้ก่อนนี่ปีปูนเนอะ ก็น่าคนก่อนไม่เคยมาเลยเรา
อยู่นี่ไหมมารับ
คนก่อนไม่เคยมาเลย โอเคกลับก่อนนะ ตาราดินรีสอร์ทแอนด์คาเฟ่นะทุกคนนะ โอเคขอบคุณครับผม